เอาละครับ กลับเข้าสู่คอร์ส Career Design 101 ในส่วนของ Milestone ที่ 4 นะครับ เรื่องของ Career Plan เนาะ เราท้าความนิดนึงใน Milestone ที่ 3 นะครับว่าใน Milestone ที่ 3 Career Decision เนี่ย เราให้คุณได้เลือกอาชีพที่คุณสนใจเรียบร้อยแล้วเนาะ ผ่านองค์ประกอบที่เรียกว่าคุณค่าที่คุณยึดถือนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มวางแผนครับ เรามีวิธีที่จะทำให้คุณเข้าใจอาชีพที่คุณอยากจะทำมากขึ้นนะครับ ผ่านกรอบนี้ครับ Getting to know your career ครับ ใน Getting to know your career นี้เราแบ่งตารางดังกล่าวเป็น 3 ช่องหลักๆนะครับ โดยช่องด้านบนเนี่ยจะให้ใส่อาชีพที่คุณได้คะแนนสูงสุดเลยนะครับ ส่วนในช่องด้านซ้ายนะครับ เราจะให้คุณระบุคำถามนะครับ ที่คุณอยากจะถามเกี่ยวกับอาชีพนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไรก็ได้นะครับ เราขอให้คุณจินตนาการว่าคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามคุณเนี่ยเป็นคนที่เคยทำอาชีพนั้นมาก่อน เป็นคนที่มีประสบการณ์ในสายอาชีพนั้นๆเลยนะครับ แล้วคุณมีโอกาสได้นั่งตรงข้ามกับเขาเพื่อที่จะถามคำถามทุกอย่างเท่าที่คุณอยากจะรู้นะครับ จากนั้นในช่องด้านขวานะครับ เรื่องของ resource เนี่ยเป็นช่องที่ให้คุณระบุคำตอบของคำถามนะครับ ที่คุณเขียนไว้ในช่องด้านซ้าย เช่น เว็บไซต์ Facebook Facebook Page นะครับ เคล็ดลับที่ทำให้คุณได้คำตอบได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราแนะนำให้คุณมองหา connection จากเพื่อนของคุณ หรือบางทีคำตอบที่คุณกำลังตามหาอยู่ อาจจะอยู่กับเพื่อนของคุณก็ได้ครับ เรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าในช่องบนสุด เราเปลี่ยนเป็นอาชีพ Content Writer แล้วนะครับ ส่วนในช่องด้านซ้ายมีคำถามที่ผุดขึ้นมาทั้งหมด 4 คำถามครับ ไม่ว่าจะเป็น 1. รายได้สม่ำเสมอทุกเดือนไหมสำหรับอาชีพ Content Writer นะครับ 2. สามารถทำงานที่บ้านได้ไหม 3. โอกาสในการเติบโตในสายอาชีพเป็นอย่างไร และ 4. มีโอกาสได้ใช้ภาษาอังกฤษไหม ในขณะที่ช่องด้านขวาที่พูดว่า resource นะครับ จะเป็นคำตอบที่ว่าเขาจะไปหาคำตอบนี้จากที่ไหน 1. พี่ของเพื่อนที่ทำงานที่บริษัท ABC หรือ 2. มีเพจ Facebook ที่แชร์เรื่องของไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับการทำงานด้าน Content Writer โดยตรงนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นเมื่อคุณเติมข้อความใน 2 ช่องนี้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ จะนำคุณเข้าไปสู่การวางแผนอาชีพจริงๆแล้วนะครับ สิ่งนี้เราเรียกว่า Career Plan นะครับ ใน Career Plan เนี่ยเราได้เตรียมออกมาเป็น 3 ระยะด้วยกันนะครับ ว่าแผนที่ดีควรจะมีระยะแบบไหนบ้างนะครับ อันแรกคือระยะสั้น 3 เดือน แผนที่อยู่ระหว่างตรงกลางพอดีครับ 1 ปีครับ ระยะยาวนะครับ 5 ปี แผนทั้ง 3 ระยะเนี่ยเรามีวิธีการสร้างนิดนึงนะครับ เราอยากให้คุณเริ่มต้นจากปีที่ 5 เป็นลำดับแรกครับ แล้วค่อยทำย้อนหลังลงมาถึงปัจจุบันครับ วิธีสร้างแผนที่ย้อนหลังนี้จะช่วยให้คุณตระหนักได้ว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นั้น คุณจะต้องดำเนินสิ่งใด หรือเพิ่มเติมศักยภาพส่วนไหนเพื่อให้คุณสำเร็จหรือมีการเดินทางที่น่ายินดีมากขึ้นครับ ตัวอย่าง Content Writer นะครับ เรามาดูปีที่ 5 ของ Content Writer ก่อนนะครับ ปีที่ 5 ของ Content Writer คนนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะเปิดกิจการที่ปรึกษาด้านคอนเทนต์ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราย้อนกลับมา 1 ปีในปีที่ 4 เขาเขียนไว้ว่าเขาจะต้องเรียนรู้ครับการเป็นผู้ประกอบการครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินในบริษัท การทำ Marketing การทำด้าน Human Resource หรือแม้กระทั่งการ manage คนภายในองค์กรนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้เนาะ จากนั้นก่อนที่เขาจะได้มาเรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เขาคิดว่าเขาต้องได้รับตำแหน่งที่สูงในระดับหนึ่งแล้วมีความสามารถหรือมีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ต่อบุคคลทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะสร้างฐานลูกค้าใหม่ในอนาคตได้นะครับ ถ้าย้อนกลับมาก่อนที่เขาจะมีผลงานที่โดดเด่น เขามองว่าเขาต้องมีชื่อเสียงในวงการคอนเทนต์ก่อนครับ เช่น ไม่ว่าเขาจะพูดถึงสไตล์ไหนเนี่ยเขาก็จะเห็นได้เลยว่า อ๋อ คนนี้นะนาย A เป็นคนที่เขียน Content Writer สไตล์นี้นะ บอกว่าไม่ว่าลูกค้าจะถามว่า เอ คนที่เขียน Content Writer สไตล์นี้เนี่ย คือใคร ชื่อของคุณต้องขึ้นมาเป็นอันดับแรก จากนั้นเนี่ยเรามาดูแผน 1 ปีบ้างนะครับ ใน 1 ปีจากแผน 5 ปีเนี่ยเห็นว่าทำงานเป็น Content Writer เนาะ ทีนี้เรามา break down ลงไปอีกขั้นหนึ่งเป็นแผน 1 ปีบ้างนะครับ ในแผน 1 ปีนี้เขาจะพูดถึงว่าในเดือนที่ 10 ถึงเดือนที่ 12 เนี่ยเขาจะเริ่มสมัครงานด้านคอนเทนต์ครับ แต่ก่อนที่เขาจะสมัครงานด้านคอนเทนต์เนี่ยเขาจะต้องเริ่มทำ portfolio เพื่อสมัครงานก่อน แต่ก่อนที่เขาเริ่มทำ portfolio เนี่ยเขาต้องมีผลงานในพอร์ตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยพูดถึงเรื่องการลงบทความทุกสัปดาห์ พ่วงไปด้วยการหาคนเขียนบทความคุยครับ เพื่อ sharing knowledge ที่เขาได้แล้วก็แชร์ประสบการณ์กัน จากนั้นเขาถึงจะเขียนลงไปที่เดือน 1-3 ว่าเขาจะลงบทความทุกสัปดาห์ เราเบรกออกมาอีกรอบนึงครับว่าในเดือนที่ 1 เดือนที่ 3เขาทำอะไรอีก จะเห็นได้ว่าเขาในเดือนที่3เนี่ยเขาอยากจะเขียนคอนเทนต์ให้เพื่อนเพื่อหา feedback แต่ก่อนที่เขาจะเขียนคอนเทนต์ให้เพื่อนเนี่ย เขาต้องหาที่ก่อนว่าเอ๊ะแล้วเพื่อนเขาจะมาอ่านที่ไหน ถ้าส่งให้อ่านทีละคนเนี่ยมันต้องใช้เวลามาก เพราะฉะนั้นเขาเปลี่ยนครับเป็นใช้แพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มครับในการแชร์ผลงานของเขาครับ ซึ่งตัวเลือกที่เขาเลือกคือ WordPress ครับเพื่อเผยแพร่ผลงานเขาเอง ทีนี้เราย้อนหลังมาอีกครับ ก่อนที่เขาจะทำ WordPress ได้เนี่ยเขาก็ต้องเริ่มเรียนออนไลน์ก่อนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือการทำ Career Plan ทั้งนี้เราขอแนะนำให้คุณปรับปรุงแผนเนาะอย่างน้อย 3 เดือนต่อ 1 ครั้งนะครับ เพื่อให้คุณได้ตระหนักถึงแผนและปรับเปลี่ยนแผนอาชีพของคุณให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเราเชื่อมากๆเลยนะครับว่า คุณเนี่ย มีความรู้มีประสบการณ์ใหม่ๆ เติมเต็มอยู่เสมอนะครับ คุณควรนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแหละครับ มาเป็นตัวช่วยที่ทำให้แผนอาชีพของคุณเนี่ยมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันในส่วนสุดท้ายของ Career Design 101 ครับ